ไทยเป็นที่หนึ่งของโลกเลยค่ะ โรคมะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อพยาธิใบไม้ในตับ ซึ่งได้มาจากการกินปลาในน้ำจืดที่มันดิบค่ะ ตัวอย่างง่ายๆก็คือปลาร้าดิบ พยาธิใบไม้ในตับเนี่ยจะไปทำให้เกิดการอักเสบบริเวณแถวท่อน้ำดี ซึ่งนำไปสู่การเป็นมะเร็งท่อน้ำดีในที่สุด โดยคนไข้นะคะ ตัวเหลืองตาเหลืองน้ำหนักลด ซึ่งเกิดจากการที่ท่อน้ำดีเนี่ยมันเป็นมะเร็งแล้วมันอุดตันทำให้ความเหลืองเนี่ยมันคั่งในตัวนะ ถ้าไปอัลตราซาวด์ที่บริเวณตับดูก็จะเห็นเลยว่าตับเนี่ยมันบวมมันคั่งแบบนี้ และถ้าใครคิดว่าโอ๊ยกินไปเถอะเดี๋ยวฉันค่อยกินยาถ่ายพยาธิตามก็ได้ แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้ว เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ ยิ่งเรากินของดิบแล้วก็กินยาถ่ายพยาธิแล้วก็กินของดิบใหม่ มันจะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบซ้ำๆ ทำให้เสี่ยงเป็นมะเร็งมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ มะเร็งชนิดนี้ไม่ค่อยตอบสนองต่อยาเคมีบำบัดเลย การรักษาส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นการตัดออกให้หมดเลยค่ะ ถ้าถามว่าภาคอีสานเจอเยอะแค่ไหนนะคะ บอกเลยว่าโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นของเราเนี่ยนะคะ เป็นโรงพยาบาลมหาลัยที่ผ่าโรคมะเร็งท่อน้ำดีเนี่ยเยอะที่สุดในโลกและอาจารย์หมอที่ผ่าตัดนะคะ ก็คือเก่งมากๆ คนอื่นๆในโลกเนี่ยเขาผ่ากัน หกถึงแปด ชั่วโมงนะ ที่ศรีนครินทร์ขอนแก่นนะคะ ผ่ากัน สาม ชั่วโมง เพราะว่าเจอเคสเยอะจัด ฝากไว้ตรงนี้นะคะ ใครที่ยังชอบกินปลาร้าดิบนะ มันได้ไม่คุ้มเสีย ตอนนี้อาจจะไม่มีอาการ แต่ในภายภาคหน้าผ่านไป สิบ ปี ยี่สิบ ปี คุณมีความเสี่ยงเป็นแบบนี้แน่นอน